สวัสดีจ้าพี่น้องมามามากินข้าวนำกันโอ้ยเมียเสือสีเฮ็ดแล้ว ตำหมักหุ่งพี่น้องเอ้ยลวกผักก้านจอง <laughs> อันมะละแมว ลวก ลวกแป๊บเดียวหนึ่งอ่อนเร็วๆ แล้วก็ทอดปลาทูสองตัวพี่น้องนอนหันหลังให้กัน <laughs> มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันแซ่บๆเพิ่งมาฮอดบ้านเราก็แล่นไปตำหมักหุ่งลวกผัก มากินหน่อยพอ แซ่บแบบมัน ลวกฟักแมวหวานจ้วยเลย
ไอ้ไพ่แล้วมีโทรมาหาหลวงเขามิดดีเลย
หืมขอจนสั้น อืม ยังโทรไปหายายไพ่เลย โอ้ยแม่เก็บเห็ดพี่น้อง
ไปอัน อัน
มาบ่ทันเพิ่น
มาได้กินที่หรอกมันเดียวแค่นี้ ไปตั้งตีสองหมดเลย
ตีสอง โอ้พ่อแม่ไปเก็บเห็ดพี่น้อง เก็บยวนยาสูดิพ่อ
ได้อยู่นะลองหัวไปแก้ว
<laughs> ซาเพิ่นดี ซาเพิ่นซาดี
กูเลยว่าขั้นบ่ได้ซื้อเลยตลาดนะครับ
<laughs> ซื้ออยู่หน้าร้านทองติ
นะครับ
กินข้าวโซเลี้ยงพวกอีแม่ไปเก็บเห็ดพี่น้อง ไปแต่ตีสอง เอารถหกล้อไป
ทางนี้มันขวดกาแฟสูบสูบ ไม่เจ็บของตัว
อันปีกไปบ่หมด ทั้งตาหมาอันทั้งตาเห็ดติ คนละสองตาสามตา
หมดยาก
คืออัพเต็มก็เลยเอาหกล้อไปพี่น้อง
ไป มันนึงกับว่าเห็นโคกจะโคกตรงเนี้ย ก็อ่านให้วันที่มันไปอ่ะ มาไปเห็นแล้วไปจอดอากลาดด้วยไปไปส่งของบ้านใกล้ๆกันนั่นละ
โคกยโสจ้ะ
เออพวกยาสู
เมื่อพนมไพร
เออ
พนมไพรบ่ได้ไปมันบ่พอปีนี้
บอกยาสู
อืม
ไปคอยไปจอดกันส่งของอยู่บ้านล็อกใกล้ๆกันนะถามผมมานี่โคเดียวเท่านี้ละออกนะ
อืม
ออกเห็ดนะ มันจะไปข้างข้าวโคกหรือว่าข้างอาจารย์ โคกยาสู รถเขาจอดเลยที่มันว่า
ปานเต้นรถละติ <laughs> หลายก็เต้นรถ
ท่านน่ะตัวว่าได้ละ ว่าเรื่องมันเดินไปเลย ผมว่า
ได้ใครเนาะเพิ่นจ้างรถไฟมองรถไฟไปนะ
เรื่องนี้ไป
เอารถของเราไปจังหลายๆคน
สบายเนี่ยนั่งจะได้
อืม
เนี่ย
บัดยามเฮาไปเก็บเห็ดแล้ว ถ้าเฮารถไปไปบ่ คนก็เต็มรถไหนสิต้าเห็ด ย่านเห็ดแดงเห็ดมุนซื้อว่าสิมาฮอดบ้าน <laughs> เอารถหกล้อไปเลย แขนอูนอนไปเลย <laughs> ตำหุ่งน้ำแดงจื้อครึ่งอ่ะ แบบบ่คัก พูดได้แน่หรอพ่อ รถไถสั่นเนี่ย มาใส่ไถ
เงินของพวกแม่ผมของ
นี่ของ ป้าน้อย
จังหวัดซุ่มไหนทะละ
ลูกไป
ซุ่มไปเจ๊เม็ดทะละไม่จะไร
พวก กูเห็นเรื่อง <laughs> มาจอดมอไซค์ไว้เต็มอยู่พี่น้อง มาขึ้นรถหกล้ออยู่เนี่ยนี่เด็ก เอาหกล้อของหลานไปขั้นของหลานไปนะพี่น้องมัน ถ้ามันออกเฮ็ด ถ้ามันออกหลายเนาะคนไปก็สิไปสองคันเลย
มาเลยพนันว่ามาตั้งแต่ได้เงินสิบห้าร้อยมา คนนึง
<laughs>
ไปผ้าไปมา
อืม
อยากยังเกินยี่สิบสามสิบพ่อผมว่ากันเนาะ ไปเห็นนะ
โอ้
อยากไปแล้วข้างไรกันเนาะ
ตั้งแต่พนมไพรเพิ่นค่ารถเพิ่นละร้อยห้าสิบพุ่น มันไป มันก็ไกลเนาะ มันก็ทอกันน่ะเกือบทอกัน พนมไพรกับยโสก็ได้ น้ำมันมันแพงเนาะพี่น้อง แพงรถใหญ่มันเนี่ย
ส่งของนั่น เลาะบ้านเพิ่นเก็บเห็ดนั่นละนะเพิ่นว่ามีโคกเดียวกันนี่ละออกนะยาโสนะ
อืม
มันเป็นทางลาดยางท่าโคกเลยเพิ่นว่า
อืม
รถจอดที่ตับอยู่นะ
อืม ซุ่มมานี่กับมันตัวเตี้ยมาเนี่ย
มันบ่ เอาจังโคก โอ้ยบ่ผ่านบ่ผ่านกันโคกนี่ออกนะ พาไปถือเลยเพิ่นว่าแม่เขาจะส่งกันหรอกนะ
แต่ว่า ออกคักอีหลีพอ อันข่อยเบิ่งในคลิปอันเพิ่นไปเก็บอยู่อุบลนะ มีแต่เห็ดปวกไหมพอเห็ดปวกไฟกับเห็ดปวกอันนั้นนะ
เฮ็ดของไงนะ
เออหมู่อันใหญ่ๆ
พวกนั้น
กับเห็ดปวกไฟที่เขาเอิ้นเห็ดสีแดงๆ
เขาคอยเฮี้ยนคอยไปส่งของนั่นละพนะ ไม่ยิ่งกับเรียกนะว่าไปไปไต่บ่เคยไปไต่เพิ่นเอื้อนไปไปไปเข้าเดียวไปได้กับต้าหนึงนี่กินละโงกนะว่า
อืม เออก็อยากกินแกงเห็ดละโงกล่ะ
แม่ดีได้แม่นถ้าเห็นละโงกกันไปยังเล็กก็ได้หรอกมันคนหลายคนมันเล่นนะ
อัน ขี่มาแต่น้ำหนาวว่าสิหาซื้อเห็ดละโงก
เนี่ย
เพิ่นว่ามันว่ายหรอพะนะ เดี๋ยวนี้มันเห็ดไข่
มานี่ ไปไปนั่นได้ทั้งเห็นไข่ทั้งเห็นละโงกนะ
อืม
เขานึกว่า เห็ดไข่ที่เราโอ้โหเกิดคือเห็ดไข่นะว่า นะออกพวกนี้ละนะ ว่านี่หรอกของเงินนะว่าเก็บนี่นั่นนะ
อืม
มาเลยเจ้าจะมาหรอนะว่า อันนี้เลยส่วนนี้ไงเลยนะ ส่วนนี้เป็นมันผ่าผ่าอยู่เนาะ
<laughs>
ถ้าเกิดงูเข้าเดียวกันเนี่ย ไอ้ห้อย มุดบอกกับแม่กัน
ของคนอยากไปอยู่แล้วเนาะ
เยอะนี่ยังก็เราก็ได้นะบอกเขามานอน
แม่สมกับมาเออแต่ละเตี้ย
เออ
อย่าไปเก็บเห็ด
นี่จะไปเรียนคือกันกันสิ่งกับตาสู้กันที่นี่ มึงจักแค่ดีเอ็มโคกอ่ะโอ้ยมาบ้านแม่ก็บ้านที่บ้านที่บ้านเลย ไปจอดไปจับมันก็ได้ว่าบ้านแล้วแต่จะอยู่มึง นอนนะ แต่ว่าทำมันออก เขาต้องเดี๋ยว บอกจะมาโทษผมเรื่องนะพวกนี้ละนะ แล้วโดน ไปกันนี้ทีเดียวนี่
<laughs>
ก็โทษมาบอกว่าเออพ่อได้เขียนอยู่หรอกผมว่า
โคกพนมไพรบ้านน้องเล็กตัวพอไปประจำการด้วยนี่ บ้านน้องเล็ก <laughs> ไปพนมไพรเพิ่นไปซุมเมอร์ แต่ว่า บ้านน้องหยาขาวทางบ้านน้ำเที่ยง มันไปโคกยะโสล่ะ ไปเห็นเพิ่นลงในโลกในเฟซ
ขั้นออกแต่เป็นขั้นเจ้าก็ได้ เจ้ามีตลาดเจ้าซื้อมาแกงกินได้ของมือนี่เท่านั้น
จริงกับบ่อยากกันนะซื้อเนาะ
เฮ็ดยังก็ตามมาขึ้นอยู่ว่าตะก้อยออกมา เฮ็ดไข่ก็ตามเฮ็ดนี่ก็ตาม เฮ็ดไข่ก็ตามว่าตะก้อย มันออก
ให้ยังออกว่าหมดเด้อ
เต้ากันมาครับเนี่ยตีสองออกตีสามวะ ออก บ้านเลย
ตัวกันแต่พอทันได้เด็กมันเด้อ
โทรศัพท์แม่สูน
อืม
ตีสามวะ แม่มึงกับกันห้องพวกมันทั้งแจ้งไม่เห็นกันเลย
<laughs> รถหกล้อมันกะซ่าเขารถน้อยนะ อืมแซ่บพี่น้อง กินผู้เดียว หมูมากินน้ำ <laughs> อิ่ม ต้องไปถามพ่อย้อย พ่อย้อยล้างรถอยู่ อิ่มแล้ว คลิปนี้ก็แซ่บคักพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่ง ลวกผักก้านจอง ลวกหมากฟักแม้วเนี่ยมันแซ่บคักบาน ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนด้วยค่ะที่เขามาให้กำลังใจช่องเฮ็ดติ๊กเนาะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้าพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า